ลมเย็นๆเริ่มพัดผ่านเป็นสัญญาณว่าหน้าหนาวกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว คนอีสานบ้านเราก็มีวิธีการทำอาหารเพื่อคลายความหนาวได้ อย่างที่เราจะพามาชมกันในวันนี้ คือการเผาข้าวหลามด้วยขั้นตอนดั้งเดิม การทำข้าวหลามแบบอีสานใช้วัตถุดิบใหม่หมด เริ่มตั้งแต่กระบอกไม้ไผ่ ที่ชาวบ้านเรียกว่า บ้องข้าวหลาม
ไม้นี่ก็ต้องเป็นไม้ปีเฉพาะปีนี้ เพราะว่าถ้าไม้แก่เกินไป มันเยื่อไม้จะบ่ติดกับข้าว เพิ่นเอิ้นไม้ไผ่บ้าน ถ้าสมมุติว่าไม้นี่แก่เกินไปเป็นไม้ของปีกาย มันก็บ่ดี เพราะว่าเยื่อไม้มันจะบ่ติดกับข้าว มันจะมีแต่เม็ดข้าวออกมาเวลาเฮาปอก ตัดลงมาแล้วก็เฮาก็มาวัดขนาดของบั้ง ก็แต่ละบ้อง เราเฮาก็ตัดเลย ตัดหัวตัดท้าย เตรียมไว้ เราก็ใส่น้ำล้าง เจี่ยข้างในนิดนึง เยื่อของไม้ เพราะว่าทำความสะอาด
วัตถุดิบชูรสชาติที่ขาดไม่ได้ คือได้ข้าวเหนียวใหม่ การใช้ข้าวเหนียวใหม่จะได้ข้าวหลามที่เหนียวนุ่ม หอมกลิ่นข้าว เอามาแช่กับน้ำกะทิสด ผสมน้ำตาล แล้วกรอกเข้ากระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้
เอาเข้าเตาเลย โอเค
อ๋อ แม่มาพามาเฮ็ดตั้งแต่สมัยโบราณน่ะจ้ะ แต่เป็นเด็กน้อย ครับ เฮาก็จำเอา สูตรโบราณนี่ก็ต้องมีกะทิ บักพร้าวแห้งเด้จ้ะนี่ ใส่มีแต่บักพร้าวแห้งเบิดเลย บักพร้าวเปียกผงเฮาก็บ่เอา เฮาสิใส่แบบว่าบักพร้าวแห้งมันสิมันหลายจังซี่นะจ้ะ มันหอมค่ะ มันหอม มันน่ากินกว่ากัน มันอีกอย่างหนึ่งส่วนมากคนก็สิบ่ค่อยอนุรักษ์อันนี้ไว้จังซี่นะ ของโบราณแม่ก็เลยเฮ็ดสูตรโบราณมาตลอดจังซี่นะคะ แต่ว่าสู้ๆไปอดทนเอาจ้ะ
กว่า 1 ชั่วโมงที่ต้องเฝ้าข้าวหลามให้ดี ป้องกันการไหม้หรือสุกจนเกินไป พักไว้สักครู่ก่อนนำมาปอกเปลือกด้านนอกที่ไหม้เกรียมออก เยื่อไผ่จะเคลือบเนื้อข้าวหลามไว้ง่ายต่อการรับประทาน
แม่ปอกว่าต้องมีวิธีปอก
มือซอยกำๆ ไล่ลง พอดึงฉีกลงหมดเลย
นี่ สวยไหมครับ โอเคไหม
ข้าวหลามที่ได้จะมีกลิ่นหอมของข้าวใหม่ กลิ่นเฉพาะของเยื่อไผ่ และกลิ่นถ่านไหม้ของการเผา เรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดี